จ้าวันนี้ สบายดีสวีดัตมาเข้าครัวจ้า อันนี้คือล้างไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้คือเป็นอ่า หมู สันคอหมูติดกระดูก จะเป็นมันๆนิดนึงเห็นไหมเป็นเส้นๆมันๆ ติดกระดูกจ้า ซื้อมาแล้วสาวผู้ไทยก็จะหมักหมักไว้ก่อนนะก่อนที่จะเอาไปปิ้ง หรือเอาไปย่าง เอาไปปิ้ง เอาไปดาด เอาไปอบได้หมด แต่จะหมักก่อนนะคะ ขั้นตอนการหมักก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย กะเอา เพราะว่าทำบ่อยนี่จ้ะจะใช้ ฝาเขียวแบบนี้ใส่ลงไป กะเอาเลยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ กะเอาว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนั่นแหละค่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ซอสถั่วเหลือง หมักเข้าไป กะเอาเหมือนกันค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ กะนิดหน่อย อยากให้มีสีสันแล้วก็แค่นี้เองหมักจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเขาหวานอยู่แล้วซอสก็ แล้วก็ใส่อยากเพิ่มสีสันก็คืออันนี้คือซีอิ๊วดำค่ะ ซอสยาของบ้านนี้ อันนี้คือเพิ่มสีสันให้น่ารับประทาน แล้วเวลาเวลาหมักเนื้อเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ให้เนื้อให้เนื้อที่หมักชุ่มฉ่ำแล้วก็นิ่ม นี่จ้ะ สมุนไพรจะคลุก ใส่แค่นี้ละค่ะ ก็ไปย่าง เพราะว่า เวลาเราย่างเราอะไรเงี้ยเราเราทำน้ำซอสราดด้วยไงคะ เราไม่ต้องใส่อะไรมากมาย แค่นี้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้าเนื้อเข้าหนัง แล้วค่อยใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะเอามา อบหรือเอามาย่าง เราค่อยเอาออกมา นี่จ้ะ หมักไว้อย่างนี้ ให้เขาเข้าเนื้อ เอาแช่เพราะว่าเราจะทำเร็วก็แช่ช่องธรรมดาไว้ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องแช่ช่องแข็ง จ้ะ วันนี้ เราจะหมักแบบนี้ค่ะ ไม่ใส่คุณนัว เพราะว่าซีอิ๊วเขียวซีอิ๊วฝาเขียว ซอสฝาเขียว ซอสถั่วเหลืองเขานัวของเขาอยู่แล้ว แค่นี้เองไงจ้ะ เอาไปย่าง ให้เขามีรสชาติของอ่า ของเครื่องปรุงนิดหน่อยแค่นี้เองจ้ะ ประมาณนี้ ได้แบบนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่จ้ะน้ำเขาก็จะซึมเข้า น้ำซอสต่างๆก็ซึมเข้ามันก็จะหอมเนี่ย ก็จะเป็น กระดูก เป็นสันคอหมูย่างแหละ สันคอหมูติดกระดูกประมาณนี้จ้ะ มันอร่อยติดมันนิดๆเราอบก็อร่อยส่วนมากที่นี่จะอบเอา จะไม่ค่อยย่าง ส่วนเยอะจะอบอบ จะเอาไปอบหม้อไร้น้ำมันหรือเอาอบในหม้อ air fryer อะไรก็ได้ ประมาณนี้ นี่จ้ะ เข้าเนื้อเข้าหนังแบบนี้ แบบนี้แล้วนี่จ้ะให้เข้าเนื้อเข้าหนัง แบบนี้เห็นไหม หอมมากเอ้ย คุณแมลงมาเลยจ้ะนี่แบบนี้นะคะแล้วสาวผู้ไทยจะใส่กล่องไว้ แบบนี้ ใส่กล่องไว้เพราะยังไม่ทันไม่ทันได้ทำรับประทานนี่จ้ะ ก็เรียงใส่กล่อง เพราะเราหมักแล้วเรียงใส่กล่องไว้ ไปใส่ตู้ธรรมดา ประมาณนี้ เนื้อหมูติดกระดูกนั่นเองค่ะ ได้ตั้งเยอะนะราคาไม่แพงด้วยค่ะถ้าติดกระดูกแบบนี้ราคาไม่แพง เอามาทำกับข้าวนี่ดีนักเลย ทำยังไงก็ได้ จ้ะ คนไหนขยันทำกินขยันเข้าครัวก็ได้กิน สิ่งที่เรารสชาติที่เราชอบที่เรา พอใจแค่นี้เองจ้าแล้วก็ปิดฝา ปิดฝา ไล่อากาศออกนิดหน่อย ปิดฝา ไล่อากาศมันจะฝาปิดก็ดีอย่างมันเป็นสูญอากาศไล่อากาศออกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ไล่อากาศออกนิดนึงก็ ปิด แล้วเราก็ได้แบบนี้ ก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะถ้าใครไม่รีบทำกินวันสองวันเอาไปแช่ช่องฟิตก็ได้จ้า เอาไว้ข้างนอกประมาณนะหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก็ได้แล้วก็อัดช่องฟิตไว้ เวลาเราจะเอามาทำกับข้าวเราก็เอาออกมา ให้น้ำแข็งมันละลายแล้วเราก็เอาไปอบแต่ถ้าเรารีบทำวัน หนึ่งเราก็แช่ตู้ธรรมดาได้เลยจ้าแบบนี้การถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะการเก็บรักษาอาหารอีกแบบหนึ่ง การหมักหมูอีกแบบหนึ่งในแบบสไตล์ครัวสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden เฮดัว เจอกันคลิปหน้า